นี่ครับพี่น้องครับ เฮาก็มาฮอดม่อง จุดเริ่มต้นขึ้นสะพานนะครับ ไปได้บ่วะ นี่ครับเลี้ยวขวาไป จุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นทาง ตัดใหม่นะครับ เข้ามากินเขาเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวานี่ครับ เขาเฮ็ดงานมาครับมื้อนี้มื้อค่ำ สองฝากทางก็จะเห็น บรรยากาศ สวยครับ ต่อไปเรื่อยๆครับผม ลืมว่ะ นี่ครับมาเลยครับข้างหน้าครับเดินทางมาเรื่อยๆก็จะเห็น สวนยางนะครับ ข้างทาง ไปข้างหน้าจะเป็นแมคโครนะครับนี่ โอ้ยางยังประโยชน์รถอยู่ มีแมคโครนะครับ โอ้โหนี่ครับเป็นแมคโครครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เดินทางต่อไปครับ นี่ครับเสาฟืนเสาไฟก็ เริ่ม เอาตั้งขึ้นมาแล้วครับ เป็นลักฟืนลักไฟนะครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับพาไปชมนะครับ คลิปนี้ไปยาวๆนะครับ ไปข้างหน้านี้ก็จะเป็น สะพานนะครับ สะพานข้ามทางครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ ขึ้นมาจะเห็นวัดสร้างใหม่นี่ครับ เป็นพระพุทธรูป ปางยืนนะครับปางยืน นี่ครับข้างหน้านี้จะเป็นสะพานที่ ยก ระดับ เป็นสะพานข้ามทางครับ สะพานข้ามทางนะครับ ขาเข้า ไปต่อครับ ขี่มาเรื่อยๆก็เป็นบรรยากาศ เสาไฟนะครับเขาเจ้าใส่ ข้างทาง โครงการใกล้เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮือบาทนี่
แนวใด
แนวใดบาทนี่ไปได้บ่เนาะ เขาบ่ให้เที่ยวนี่เนาะ จุดนี้ก็ เพิ่นกำลังเร่งงานครับ โอ้หาดินมาถมจะได้ตะกี้เซตเป็นสะพานข้าม เครื่องที่มันมีหินก้อนใหญ่ๆนะ ไปครับไปเรื่อยๆครับ มาเห็นรถนี้ครับแปลกหูแปลกตาดีครับ
ยังบอก
มันยัง มาเข้าคิวงานไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ความตันครับ ไปต่อครับฝ่ายยุคาครับเป็นกรรมการจักรจันทร์ครับ เดินทางต่อครับ มุ่งหน้าไปทางหน้าครับ โอ้ที่มันมัวมัวน้ำกระจกนี่นะครับบริลางครับ นี่ครับพี่น้องครับ ยังอยู่กับช่องนุยเสี่ยวป้อ Channel คนมักถ่ายบรรยายคือเก่าครับพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับยังเป็นทางตัดใหม่อยู่ครับช่วงนี้ครับ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็น โรงปูนโรง อันนั้นข้าเจ้าครับ โอ้ ไปเรื่อยๆครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับ นี่จะฮอดจุดใดแล้วครับผมก็ บ่ได้มาโดนแล้ว แล้วก็บ่ค่อย ชำนาญเส้นทาง นี่ครับ ไปนะครับไปเรื่อยๆครับเดินทางไปเรื่อยๆนี่ครับมาฮอดนี่ก็น่าจะเป็น ฐานของป้ายครับอาจจะแม่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ พูดแล้วครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับว่าข้าเจ้าซีเอสจังไรมาจังไร ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่ามาดูหลายกะ มันก็บอกเคลื่อนไหวมันก็เห็นแต่ภาพเก่าๆนะครับมันต้องมีภาพใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ ครับไปยาวๆเลยครับคลิปนี้ ขี่รถชมวิวครับ แต่ว่าสองฝั่งทางนี้จะเป็นพวกสวนยางครับ ของชาวบ้านนะครับ นี่ครับเห็นแมคโครคันนึงครับ โอ้ ไปขอครับพระเจ้าให้ครับวะ <laughs> โอ้นี่ครับ ไปต่อครับ โอ้ ช่องนี้นี่ครับ จุดเริ่มต้น โครงการก่อสร้างนะครับโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ ผมบริมาเดินแล้วครับ โอ้โหรถตกหลุมนะครับไปเลยครับ เนาะ โอ้โหแมคโครครับคันนั้นกับแมคโครครับ โอ้คุณครับป้ายโครงการเขา มันพังมาแล้วครับ นี่ครับ น่าจะแห้งแล้ว โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับเราเดินทางมาค่อนทางแล้วครับ จะเห็นป้าย สัญญาณเตือน เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าเราที่ไปนี่ก็เป็น ท่าด่านนะครับ แต่ว่ารถจะไปได้บ่ครับ โอ้ยอย่าบอกว่าได้ตีกลับเลยครับ นี่ครับไปถามข้าเจ้าบางก่อนครับว่าจะไปได้บ่ครับ ผมว่าน่าจะไปไม่ได้นะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยไปได้บ่เนาะ ไปได้บ่ พี่ครับ ถามนะครับไปได้บ่เลยครับ อ๋อครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ มันก็จะ เฮ็ดงานไปเรื่อยครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยครับไปข้างหน้าเราไปด้านครับ นี่ครับเราจะไป เรื่อยๆนะครับ ไปทางนี้ได้บ่ ชมกันยาวๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห พุ้นครับ ทางหน้าพุ้นครับ จะเป็นภูเขาควายนะครับ โอ้ ครับ ทางพุ้นจะเป็นแท่นปูนครับ โอ้ จะมีน้ำนะครับนี่ ไปจั่งใดน้อครับ ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อนี่ เดี๋ยว นี่ครับ เป็นดินที่เพิ่นเอามาเทนะครับ เพิ่นจะอัดดินขึ้นไปครับ นี่นะครับ ตรงหน้านี่จะเป็นท่าด่านนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ บางอาคารก็ยังบ่ได้มุงหลังคาอยู่ครับ นี่ครับ ก็ไปเรื่อยๆ แล้วครับ คลิปนี้ไปยาวๆ เลยครับ โอ้โห บ่รู้ว่าจะไปได้ฮอดไสครับ คันทางตันก็เลยตีรถกลับแล้วครับ
เลี้ยวขึ้น เลี้ยวไป เลี้ยวไป
ทางหน้าไปบ่ได้บ่
นี่เลี้ยวไป เลี้ยวแล้วไปได้บ่
ไปจุดเริ่มต้นแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ย นะครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ ข้างหน้านะครับ จะเป็นตัวสะพานครับ จุดเริ่มต้นขึ้นเลยครับ ไปครับ ไปเบิ่งครับ